อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเกดจากช่อง Kate Studio นะคะ วันนี้นะคะโค้ชเกดนะคะจะมาในฐานะเทรนเนอร์นะคะ สอนในเรื่องของการทานนะคะ เออทานยังไงให้หุ่นสวยนะคะ จะบอกว่าไม่ยากเลยนะคะ ได้ทานของอร่อยในแบบที่เราชอบนะคะ แล้วก็น้ำหนักคงที่ถึงกับลดลงได้นะคะ การทานแบบวันนี้ที่เกดจะแนะนำนะคะ เป็นการทานที่เหมาะสำหรับท่านที่ทำการลดน้ำหนักมาถึงจุดที่พอใจแล้วนะคะ ต้องการจะ maintain นะคะ เออด้วยการกินแบบสบายๆ ไม่ได้ต้องกิน clean ตลอดชีวิตนะคะ ก็กินแบบเกดได้เลยนะคะ มั่นใจนะคะว่ากินตามนี้ยังไงก็ไม่โยโย่แน่นอนนะคะ ถ้าท่านนะคะไม่ได้ลดน้ำหนักมาผิดวิธีแต่แรกนะคะ การลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะคะ ก็มีสัญญาณง่ายๆเลยก็คือกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ได้เพิ่มขึ้น ไขมันไม่ได้ลดลงนะคะ และอัตราการเผาผลาญไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งไอ้ค่าต่างๆ พวกนี้นะคะ เราสามารถใช้เครื่องชั่งนะคะ ที่มันแยกมวลต่างๆออกได้นะคะ รู้สึกว่ามีขายใน Shopee อะไรต่างๆนะคะ search คำว่า smart weighting นะคะ หรือว่า smart weight balance อะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นพวกเครื่องมือต่างๆนะคะ วัดเปอร์เซ็นต์ไขมันได้ น้ำหนักรวมนะคะ น้ำหนักน้ำ น้ำหนักกล้ามเนื้อ น้ำหนักกระดูกนะคะ แล้วก็อัตราการเผาผลาญ visceral fat ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็อ้างอิงกับเครื่องของเรานั่นเองค่ะ โอเค กลับมาเข้าเรื่องของการกินอาหารค่ะเพื่อนๆ คราวนี้กินยังไงให้อร่อยเป็นสุขแล้วก็ไม่อ้วนนะคะไม่กลับไปอ้วนอีกนะคะ สิ่งที่เกดจะใช้ก็คือไข่ต้ม <laughs> ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปสองคลิปที่เกดทำการทดลองกินแต่ไข่ต้มนะคะ การที่ทดลองกินแต่ไข่ต้ม เพราะอยากจะรู้ว่าโปรตีนจากไข่ต้มนะคะ ไขมันดีจากไข่แดงนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้หรือไม่นะคะ โดยกินไข่ต้มกับขนมปังนะคะ เพื่อไม่ให้ขาดแป้งนะคะ ไม่สามารถลดแป้งได้หมดจนไม่ได้รับคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะทำให้สมองสมองนะคะ คิดอะไรไม่ออกปวดหัวนะคะ เวียนหัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เวลาลดน้ำหนักนะคะ อย่าไปลดทุกอย่างออกนะคะ ให้กินตามสัดส่วนที่เหมาะสมของแต่ละคนนะคะ แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ เก๋ก็ทำการทดลองไปนะคะ การกินไข่ต้มก็ปรากฏว่าผลค่อนข้างจะโชว์นะคะ ว่าการกินไข่ต้มไม่ได้ช่วยในการลดน้ำหนักหรือว่ามวลตั้งแต่ไขมันกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่ามีเทรนด์นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลด ไขมันได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะอืม หรือว่าเกดทดลองแค่สามวันนะ เพื่อนๆอาจจะลองเจ็ดวัน เพื่อจะดูว่าไอ้ไขมันดีที่จะช่วยไล่ไขมันไม่ดีเนี่ยมันทำงานได้จริงหรือเปล่านะคะอืม คราวนี้ จากจากการทดลองนั้นนะคะ เกดก็เลยตัดสินใจนะคะ ลองเอาไข่ต้มนะคะ มาประกอบในมื้ออาหาร วันนี้อาจจะเป็นการพูดล้วนๆนะคะ แต่ว่า เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพนะคะ มันไม่ยากนะคะ แต่ว่าอธิบายให้ฟังวิธีการกินเผื่อใครจะไปกินตามนะคะ อย่างนี้นะคะ ปกติชีวิตเราหนึ่งคนเนี่ยนะคะ ในในแต่ละวันนะคะ เราก็จะต้องทานอาหารนะคะ สามมื้อเป็นอย่างน้อยนะคะ หรือว่าใครจะเบรกเป็นเบรกเป็นห้าเบรกนะคะ หรือว่าห้ามื้อย่อยๆนะคะ และเน้นนะคะ การทานอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ซึ่งในในช่วงลดน้ำหนักนะ เกดจะมีคอร์สลดน้ำหนักที่ train เพื่อนๆนะคะ ช่วงลดน้ำหนักเกดจะเน้นให้ทานเฉพาะโปรตีน lean นะคะ ไก่อกไก่ เนื้อปลานะคะ แต่ถ้าเป็นในช่วงที่เรา ลดมาได้เรียบร้อยนะคะ อัตราการเผาผลาญเรากลับมาแล้วนะคะ เหมือนเหมือนเหมือนสมัยวัยรุ่นนะคะ อย่างเกดนะคะ แบบกินอะไรก็ไม่อ้วน คือหลังจากลดนะคะ คือกินเยอะเท่าไหร่ก็อ้วนขึ้นมานิดเดียว แล้วก็ไปลดใหม่ก็ลงง่าย นี่เขาเรียกว่าเราปรับอัตราการเผาผลาญเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ให้เรากินอาหารนะคะ ที่อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ เพียงแต่ว่า เราเน้นสัดส่วนของโปรตีนให้ให้มันเพียงพอนะคะ นั่นก็คือประมาณหนึ่งเท่าของน้ำหนักตัวของเรานะคะ เช่นเกดหนักห้าสิบตอนนี้นะคะ ก็จะต้องกินโปรตีนห้าสิบกรัมในทั้งวันนะคะ ก็เบรกไปเลย สมมติกินสามมื้อก็เอาห้าสิบหารสามอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นปริมาณโปรตีนที่ต้องกินนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะคะ คาร์โบไฮเดรตก็กินเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออุ้งมือนะคะ หรือมื้อไหนอยากกินเยอะหน่อยก็กินไปนะคะ ไขมันก็เลือกได้ก็เลือกไขมันดีนะคะ ถ้าเลือกไม่ได้ก็กินไปเถอะนะคะ เพราะว่า แต่อย่ากินเยอะนะคะ แบบเยอะเกินแล้วกินทุกวันนะคะ ถ้ามื้อไหนเป็นเป็นมื้อแบบว่าเจแตกที่เกดเรียกนะคะ ก็คือมื้อที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะ cheat day นะคะ ก็กินไปนะคะ ไม่เป็นไรกินเบอร์เกอร์กินอะไรเกดกินหมดนะคะเออโดยวิธีการกินนะคะ กินไข่ต้มก่อนอาหารเออสมมติเกดมีอาหารเช้านะคะ กินไข่ต้มไปก่อนที่จะกินมื้ออาหารนะคะ ไข่ต้มมันจะช่วยอะไรนะคะโคตรช่วยนะคะ ให้เราอิ่มนาน อิ่ม อิ่มไวนะคะ อิ่มนาน อิ่มไวก็คือทำให้เรากินอาหารต่อมาเนี่ยได้ลดลงนะคะ อืม แล้วก็เวลากินอาหารเนี่ยก็ กินตามสบายนะคะ ถ้าสมมติว่าอิ่มแล้ว เพราะว่าเรากินไข่ต้มไปก่อนก็หยุดกินแล้วเก็บเอาไว้เผื่อช่วงระหว่างเบรกเราจะได้กินอีกนะคะ เออ หรือถ้าไม่อิ่มก็ไม่หิวก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกินนะคะ เพราะว่าร่างกายเราอิ่มแล้วนะคะ สองนะคะ กลางวันนะคะ ก็กินไข่ต้มเหมือนเดิมนะคะ เออ แต่ว่ามื้อกลางวันเนี่ยเป็นมื้อที่อ่า เราสามารถกินไข่ต้มได้เยอะ เยอะกว่ามื้อเช้าเย็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราทำงานนะคะ เออ แล้วมันต้องใช้พลังงาน กินไปสองลูกเลยนะคะ เออ ก่อนกินข้าวรับรองว่า <laughs> จุก <laughs> จุกจริงๆนะคะ ถ้าใครยิ่งอยากจะแบบเออลดน้ำหนักด้วยในช่วงนั้นนะคะ ก็กินไปเลยสองลูกนะคะ แล้วก็ทานอาหารปกติ มื้อเย็นก็ทานสักหนึ่งลูกนะคะ หรือว่า ควรทานนะคะ คือห้าม skip นะคะ ถ้าคุณจะใช้ไข่ต้มในการช่วย maintain นะคะ ก็กินไปเลยเช้ากลางวันเย็นนะคะ วันละประมาณ สามถึงสี่ ลูกเลยนะคะ ได้เลย สามถึงห้า ดีกว่า เกดกิน maximum ก็คือ ห้า ลูกนะคะ กลางวัน สอง ลูกนะคะ เช้า สอง ลูก เย็น หนึ่ง ลูกหรืออะไรนะ หรือว่ากลางวัน สอง ลูก เช้าเย็นอย่างละลูกอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองทานสูตรนี้ดูนะคะ แล้วก็ช่วยมาบอกเกดทีนะคะว่าน้ำหนักไขมันสัดส่วนคุณนะคะ ลดลงเท่าไหร่ โอเคค่ะ วิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่เกด มั่นใจนะคะว่ามันไม่ผิดหลักการแน่นอนนะคะเออหลักการลดน้ำหนักของเกดก็คือตามหมอแอมนะคะโรงพยาบาลกรุงเทพก็คือการทานโภชนาการที่ถูกต้องแล้วก็การออกกำลังกายนั่นเองนะคะทำทุกสองอย่างร่วมกันนะคะเออใช้อาหารเสริมนะคะช่วยนะคะ เช่นโปรตีนนะคะช่วยในเรื่องของการลดเวลาในการทำอาหารที่มีโปรตีนบางทีเราไม่มีเวลาก็ดื่มโปรตีนแทนนะคะเออสำหรับท่านที่สนใจนะคะจะฝากสั่งโปรตีนจากอเมริกาเรามีหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะต้องการ แบบไหนหรือว่าไม่รู้อะไรนะคะก็เกดมีแอดมินนะคะ recommend ให้ได้นะคะสำหรับชุดคอร์สในการเข้าคอร์สลดน้ำหนักนะคะเออจะมีคอร์สสองเดือนกับสามเดือนนะคะเป็นอาหารเสริมที่ไม่ต้องผูกมัดกับบริษัทขายตรงใดๆนะคะเกดซื้อมาแล้วก็ขายไปนะคะเออโอเค วันนี้นะคะก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะอาจจะพูดมากนิดนึงนะคะขออภัยนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องอธิบายค่ะเพื่อนๆโอเคขอลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง <laughs> บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสามคลิปพอ